ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้ 25 สิงหาคมครับพี่น้อง Naihoi-Sunjon อยู่ที่บ้านดงยางครับตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวแม่ท้องทั้งหมด3แม่ประกันท้องแล้วก็ แม่แยกลูกผสมให้แล้วแล้วถึงรวมไปถึงสาวน้อยครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกนี้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับผมแนะนำตัวนำแน่
ทางช่อง Naihoi-Sunjon นะครับผมนากุ้งนะครับ
ครับผม
คอกอยู่บ้านหนองย่านะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้มาเปิดยกคอกให้พี่น้องนะครับได้เลือกนะครับมีแม่ทอง
ครับผม มื้อนี้มี
สามแม่นะครับที่ประกันทองนะครับแล้วก็แม่เพิ่งผสมได้ผ่านรอบได้หนึ่งรอบนะครับ
ครับผม ประกันทองเนาะ นี่ตัวนี้ผสมพันธุ์รอบได้หนึ่งรอบแล้วก็เป็นสาวน้อยตัวนี้เนาะ
ครับผม แดงๆงามๆนี่แหละครับ ผม
ก็คือทอง3ตัวนี่ประกันทอง 100%
มาเปิด ครับผม 100% ครับผม
โอเคครับผมนี่นะครับพี่น้อง
แล้วก็ มีสาวน้อยตัวหนึงครับ
นี่สาวน้อย
สาวน้อยราคาเบาๆนะครับ
เบาๆเนาะ
ครับ
เริ่มตัวแรกเลยก็ได้ครับนี่ตัวแรกนี่เนาะ
ตัวนี้สาวน้อยอายุ13
สาวน้อยนี่
14 เดือนนะครับ
13 14 เดือนเนาะสาวรุ่นๆพี่น้อง
ครับผม เป็นลูกหลอนนะครับเป็นลูกปีศาจแดงนะครับตัวนี้แต่ว่าผมติดใบเพิ่นหายนะครับ
อ๋อลูกปีศาจแดงเนาะ บ่ได้ใบหลอดมาเนาะ
ใบเพิ่นบ่ได้มานำนะครับ
นี่ความสูงได้หลายปานใดเนาะความสูงเพิ่นนี่
ความสูงนี่135 138ประมาณ
135ถึง138เด้อพี่น้องเด้อนี่อยากตื่นกล้องในจักหน่อยครับแต่ว่าสีแดงดีพี่น้อง พื้นเพิ่นอยากด่างน้อยนึงครับตามกล้องเห็นล่ะพี่น้องนี่
ลำตัวนี่ยาวดีครับพี่น้อง
ยาวดีแต่ว่าเครื่องดำเพจดำเนาะ
ครับผม เครื่องดำเพชรดำ ว่าตัวนี้สิมีตำหนิอยู่เด้อพี่น้อง
พี่น้องแจ้งพี่แจ้งน้องเด้อเพื่อความสบายใจ
ครับผม มันมีตำหนิกะสีขายตามแบบว่า มันเป็นแค่เล็กน้อยนะครับพี่น้องเห็นสวงทางนี้ป่ะครับนี่ครับ
พี่น้องเบิ่ง มันจมน้อยหนึ่งพี่น้อง
มันจมน้อยหนึ่งนะครับ
นั่นเห็นบ่
ครับผมงัวนี่เป็นโต40,000กว่าแล้วครับงัวแต่ว่าสิขายให้พี่ให้น้องเอาไปเลี้ยงนะครับ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามัน
ตัวนี้นี่
เปิด 34,000 กับอีก 500 บาทครับ
พี่น้อง 34,000 กับ 500 เด้อพี่น้อง ตัวนี้เด้อ
งัวสาวงามๆ
งัวสาว ครับ โบดดีขนาดพี่น้อง ความสูง 137 38 เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องนี่ แข้งขาดี กระดูกกระเดี่ยวดี ตำหนินี่ ตามแจ้งพี่น้อง ส่วงสุด ไอ้ซี่สุดท้ายนี่มันจมน้อยหนึ่งครับพี่น้อง
จมหน่อยหนึ่งครับผม
ถ้าแนมบ่สังเกตดีๆ นี่บ่เห็นเลยพี่น้องนี่
แม่นครับ
นี่ แต่ว่าเพิ่นซื้อขายก็คือให้ความสบายใจพี่น้องครับ นี่ครับผม
เอาไปเลี้ยงนะ เอาไปเฮ็ดแม่บอกได้ครับนี่ครับ
นี่ตัวแรก
บ่มีปัญหานะครับ สำหรับการจ่ายลูกนะครับ
นี่ก็คือส่วนมากเนาะ ก็คือแม่ส่วงสุดส่วงจมจังซี่ แต่ว่า ครับผม ถ่ายทอดพันธุกรรมออกมานี่ลูกบ่เป็นเนาะครับเนาะ
บ่เป็นครับ บ่เป็นครับ
นี่ครับ ตัวแรกฮ้องไว้ 34,000 กับ 500 เนาะ
ครับผม ส่งฟรีให้อีก 100 กิโลครับผม
พี่น้อง เพิ่นมีโปรโมชั่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่งฟรีให้พี่ให้น้อง ครับ 100 กิโลครับพี่น้อง ผู้ใดแนมหางัวสาวรุ่นๆ มาเบิ่งเอาตัวนี้ครับพี่น้องนี่ เอาไปเลี้ยงเอาไปก่อครับนี่ นี่ตัวแรกของคอกเพิ่นครับ สวยครับ หน้าสวยครับตัวนี้ ต่อไปไปเบิ่ง
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกครับ แดงเม็ดบักขามเด้อตัวนี้เด้อ แดงเม็ดบักขาม
จุดเด่นเลยคือเม็ดสีเพิ่นนะครับ
เม็ดสีนี่ถือว่าเป็นมัดเด็ดเลยพี่น้อง สำหรับแม่นี่
เม็ดสีแล้วก็เป็นงัวโบดครบเครื่อง
โบดเลิกเด้อพี่น้องเด้อ
มากๆ นะครับ
นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ ความสูงวัดได้หลายปานใดเนาะ
ความสูง 135 บวกครับ
ความสูง 135 เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแดงดีครับ เครื่องดำ
135 138
หัวหางก็คักแฮงพี่น้อง หางงามครับ น้ำไต้น้ำล่างสวยครับ
ครับผม
ตำหนิมีบ่สำหรับแม่นี่
ตัวนี้รับประกันตำหนินะครับ
ตัวนี้ประกันตำหนิ สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับแม่นี่
สถานะผสมผ่านรอบนะครับ
ผ่านรอบเนาะ
ครับผม
มีเอกสารอยู่เลยเนาะ
ครับผมผสม
ขอเบิ่งใบนำแน่
SS 568 ไว้ครับ
พี่น้อง SS 568 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ใหม่เนาะ
ครับผม
ผสมวันที่ 2 เดือน 8 พี่น้องที่ผ่านมานี่ก็คือได้มื้อนี้วันที่ 25 ผสมได้ 23 มื้อพี่น้อง นี่พี่น้องเด้อ ผสมได้หนึ่งรอบแล้วครับพี่น้อง เอาไปลุ้นเอาครับพี่น้อง เม็ดสีนี่สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เรื่องสีนี่สุดยอดครับพี่น้อง ลำโตดี น้ำไต้น้ำล่างงาม โบดครบเครื่องครับพี่น้อง
เป็นงัวจับได้บายได้นะครับ
คุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นมซีปกติเนาะครับเนาะ
ครับผม ประกันตำหนิให้ครับ
เบิ่งท้ายนะพี่น้อง ท้ายดี เครื่องดำครับพี่น้อง โอ้ หางก็งามครับพี่น้อง นี่ ย่างโซ่พี่โซ่น้องล่ะ นี่ครับผม ความสูงเท่าไหร่ก็ครับนี่ตัวนี้
135 136 ประมาณ
135 136 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่น แม่แยกลูก ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง ลูกตัวที่สองนำท้องเพิ่นผสม SS 568 ได้ 23 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เอกสารครบ ใบหลอดครบครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้นี่ฮ้องไว้หลายปานใดเนาะตัวสองนี่
ตัวนี้ฮ้องไว้ 43,500 บาทครับ
พี่น้อง 43,000 กับ 500 เด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีให้อีก
ส่งฟรีให้ 100 กิโลคือเก่าครับ งัวตัวนี้ ผสมพันธุ์รอบหนึ่งแล้วเอาไปลุ้นพี่น้องนี่ นี่ครับผม โบดครบเครื่องเด้อพี่น้อง เม็ดสีนี่สุดยอดครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ เอาไปลุ้นเอาพี่น้อง เอานี่ตัวที่สองของคอกเพิ่น
มาเบิ่งงัวท้อง
มาเบิ่งงัวท้องกันบ้างครับ เลิกๆหนาๆเลยพี่น้องนี่
ตัวนี้ท้องใกล้ได้กินน่องแล้วครับนี่
ท้องจักเดือนเนาะแม่นี่
ครับ ท้อง 6 เดือนครับ
6 เดือนเนาะ
6 เดือนกว่าครับ
พี่น้องท้อง 6 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นได้ลูกมาแล้วจักตัวเนาะ
ตัวนี้ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะ ตัวสองนำท้องเนาะ อ่ะ นี่พี่น้อง เป็นงัวออกสีจำปาเด้อ
ครับผม
น้ำไตน้ำลางถือว่าสวยงามครับ นมนี่เริ่มลงๆในจักหน่อยแล้วพี่น้องนี่
เริ่มบวม
แม่นครับ นมเริ่มบวมแล้ว ข้อคือก็หลายโบดดีเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นงัวเชื่องมากๆนะครับ
ท้องใหญ่ล่ะครับ ตำหนิมีบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้รับประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิให้เนาะ
ครับ
ความสูงว่าไว้หลายปานใดเนาะ
ความสูงนี่ 140 นะครับ
ท้าย
138 140
38 ถึง 140 เด้อพี่น้องเด้อ แต่เป็นงัวเลิกเด้อพี่น้อง เลิก
งัวกว้างครับ
เลิกเบิ่งเด้อ
กว้าง
ความเลิก อ่างเป็นใหญ่ดี นี่ เครื่องเพศบวมแล้วพี่น้อง เอานี่ ตัวนี้คือท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ ประกันท้องให้พี่ให้น้องเนาะ
ประกันท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับผม
ขอเบิ่งเอกสารแหน่ เพิ่นผสมพ่อใดไว้เนาะ
ตัวนี้ท้องฮุตตันนะครับ
พี่น้อง
ฮุตตัน 999
เพิ่นใส่ฮุตตัน 999 ไว้เด้อพี่น้องเด้อ 26 มกราครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ท้องได้ 6 เดือนครับพี่น้อง นี่
เดือนตุลาเนาะครับ
แม่นครับผม นี่พี่น้อง เอานี่
น้องครับ
ได้กินน่องแน่นอนครับ เอาไปลุ้นครับ จะผู้หรือเมีย
ครับผม
เท่านั้นครับ แต่ว่าท้องนั้น 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ส่ำซื้อสองโตเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่นี่ ฮ้องไว้หลายปานใดนอ
เอาแบบราคาให้พี่ให้น้องไปมีกำไรเนาะครับเนาะ
ครับผม
48,000 กับอีก 500 บาทครับ
พี่น้อง 48,000 กับ 500 ครับผม ส่ำซื้อสองโตพี่น้อง
ส่ำซื้อสองโต
นี่
ตกลูกมานี่ก็คือเป็นงัว 50,000 กว่าครับ
ครับผม ก็คือขายคู่แม่ลูกก็คือว่าเป็นกำไรเนาะ
อีก 3 เดือนก็คือได้กำไรแล้วครับ
นี่ ตำหนิประกันให้ ท้องประกันให้เนาะตัวนี้เนาะ นี่พี่น้อง ตัวที่สามของคอกเพิ่นครับ เป็นงัวที่ว่าเลิกอ่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นแจ้งว่ามีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ 138 ถึง 103 เอ้ย 40 ครับพี่น้อง ความสูงประกันตำหนิประกันท้องครับพี่น้อง ประกันให้พี่ให้น้องทุกอย่างครับสำหรับแม่นี่ 48,000 กับ 500 เนาะครับเนาะ นี่เป็นแม่ที่สามของคอกเพิ่นครับ
แบ่งกันไปเลยครับ
นี่ครับผม ใส่ฮุตตันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใบหลอดเอกสารครบครับ รอกินน่องเลยครับ อีก 2 เดือนครับตัวนี้ พี่น้องนี่ ผู้ใดแนมหางัวท้อง อ่างลึกๆ ใหญ่ๆ ค่าบ่หลายครับ ค่าบ่ถึง 50,000 ครับ ส่ำได้สองโตครับนี่ เอาไปเลี้ยงอีก 2 เดือนก็คือได้ลูกพี่น้อง
ครับผม
ถ้าตกเป็นตัวแม่ออกมาก็คือกำไรหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง บาทนี้ พี่น้องนี่ เฮาเบิ่งงัวท้องตัวแรกนี่ครับ
งัวแม่นี่สดใสนะครับ
สด ยังสดอยู่ครับพี่น้องนี่ เชื่องพร้อมครับแม่นี่ อ่ะ หลังเป็นแป้นเลยพี่น้องนี่ ตะนอกกระตั้งดีครับ เป็นตาจ่ายลูกงามครับงัวแนวนี้
เป็นงัว นี่ พุ่มนะครับ งัวกว้าง
เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าว่ามันพุ่มมันเลิกมันหนาเพิ่นว่า นี่ครับผม 48,500 ส่งฟรี 100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อทางเบอร์โทรของเจ้าของงัวไว้ให้ครับพี่น้อง มักโทรมาคุย โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับพี่น้อง นี่เป็นตัวที่สามเด้อแม่นี่ครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งงัวท้องใหญ่ๆขึ้นมาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง สีก็ดีครับพี่น้อง
วันนี้งัวลึก
ตัวที่สี่ครับพี่น้อง แม่นี่ครับผม ตัวนี้ท้ายสูงเท่าไหร่นอ
ตัวนี้ 145 บวกนะครับ
ท้าย 145 บวกเด้อพี่น้องเด้อ หนาเลิกดีขนาดครับพี่น้อง
นี่แหละครับ
เครื่องดำเด้อ
แบ่งมาแม่บอกตัวนี้
นี่ตำหนิมีบ่ครับตัวนี้
รับประกันตำหนิครับผม
แม่นี่ประกันตำหนิ ยืนสวยๆ งามๆ นี่พี่น้อง
ลำตัวยาวๆ นี่
ประกันตำหนิ นี่ครับพี่น้อง 145 บวก น้ำล่างงามเด้อพี่น้องเด้อ นมก็งาม นี่ตั้งคอหลายๆ ครับพี่น้อง วงคอย่านๆ นี่แหละพี่น้อง นี่ เพิ่นคัดงัวเข้ามาโบดดีเด้อครับแม่นี่เด้อ นี่ครับพี่น้อง โตที่สี่เด้อครับเด้อ เอกสารมีอยู่เด้เนาะ
ครับผม
สมพ่อใดไว้เนาะ
ตัวนี้ท้อง DB นะครับ DB 007
ครับ พี่น้อง เอกสารผสมวันที่ 13 เดือน 4 ตัวนี้เดือน 8 กะได้ 4 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง
เดือนกว่าครับ
นี่เพิ่นผสม DB 007 ครับพี่น้องนี่ เลดซันครับพี่น้องนี่ นี่ ผสมได้ 4 เดือนกว่า ใบหลอดครบ ประกันตำหนิ ประกันท้องเนาะครับเนาะ
ท้องประกันตำหนิครับส่งฟรี
ประกันท้อง
100 กิโลครับพี่น้อง
ประกันตำหนิ ส่งฟรีอีก 100 กิโล ตัวนี้ก็เลิกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงัวท้องแม่นี่ แม่นี่ได้จักลูกแล้วพี่
ตัวนี้ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ ลูกสองคาท้อง
ครับผม
โอ้ เลิกๆ หนาๆ ดีขนาดพี่น้อง
ลำตัวยาวๆ
นี่ ครับ โบด ขอบหูดำ ขอแข้งขอขาดำ แข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ เล็บเล็บก็สวยครับนี่ นี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อความสบายใจ เวลาสิซื้อขายสิได้ตัดสินใจง่ายครับพี่น้อง นี่ นี่ เอานี่
เปิด นี่ แบ่งเลยเหรอครับ
แม่นี่ โตที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาหาเพิ่นแจ้งรายละเอียด เดี๋ยวเพิ่นแจ้งรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าในคลิปก็ถือว่าครบถ้วนแล้วพี่น้องนี่ ประกันท้อง ประกันตำหนิครับ ท้อง 4 เดือนกว่าครับพี่น้อง แม่นี่นี่ฮ้องไว้หลายปานใดน้อ
ตัวนี้เปิดไว้ 58,000 กับอีก 700 บาทครับ
58,000 กับ 700 เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ นี่พี่น้อง
ปันกันไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง
ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์
ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับ
ประกันท้อง
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ใหญ่ดีขนาดครับ 145 บวกครับ นี่
ใหญ่งัวยาวเนาะพี่น้อง
สวยลึก นี่ยางโซ่แล้วพี่น้อง นี่เพิ่นหมุนวงสวิงวงโตเพิ่นโซ่แล้ว นี่
จับได้ไปได้นะ งัวเชื่องครับ
58,000 กับ 700 เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง เอาไปลุ้นครับพี่น้อง ว่าตัวแม่หรือตัวเถิก แต่ว่าท้องนั่นชัวร์ 100 เปอร์เซ็นต์ แข้งขาก็ดีครับ น้ำไตน้ำล่างก็งามเด้อแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใส่เดอะซันไว้ เลดซันพี่น้อง DB 007 พี่น้อง ท้องได้ 4 เดือนกว่าครับพี่น้อง ประกันท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ พี่น้องนี่ สวยๆ งามๆ เชื่องพร้อมเด้อพี่น้อง ตัวนี้เด้อ แดงดีครับ สีแดงดี ข้อหลายๆ ครับพี่น้อง 58,000 กับ 700 บาทครับพี่น้อง ราคาแบ่งปันเด้อพี่น้อง สำหรับงัวท้อง ค่าบ่ถึงหก แต่ว่าโตนี่สูง 145 บวก ก็ถือว่าราคาพอฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นของอื่นก็มีหกฝามา
นี่ครับผมเพิ่นคัดสรรมา
ครับผม แบ่งกันปันกันไปเลี้ยงครับ
นี่พี่น้อง ถือว่าสวยครับพี่น้อง มัดกล้ามมัดเนื้อ เนื้อหนังเพิ่นดีเด้อตัวนี้เด้อ นี่ให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอาครับผม ผมพามาเบิ่งมาแยงแล้วครับพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นตัวที่สี่เนาะ ต่อไปไปเบิ่งตัวสุดท้ายสดๆ เลยพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ท้องแรกนะครับ
สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสีเพิ่นนี่สด เนื้อหนังดีพร้อม
บ่ต้องห่วงครับตัวนี้
พี่น้องเบิ่งตะหนอก จุดเด่นเพิ่นตะหนอกเด้อ ตะหนอกตั้งดีขนาดครับ นี่เบิ่ง ให้เบิ่งรอบๆ ก่อน เดี๋ยวจะเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง นี่ โอ้ย กกหางพี่น้อง ใหญ่ครับ นี่งัวสดแฮงพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ความสูงวัดไปหลายปานใดหนอ
ความสูง 148
ท้าย 148 บวกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกพี่น้อง สีนี่สุดยอดครับ สีดี น้ำไตน้ำรางงาม เบิ่งหัวหางพี่น้อง เกือบตกปืนเลยพี่น้อง อ่ะ นี่อยากตื่นกล้องในจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้
ท้ายใหญ่ครับ
ท้ายใหญ่เลิกดีพี่น้องนี่ ตะหนอกตั้งนี่พี่น้องนี่ เพิ่นหางัวงามๆ นี่ล่ะ
กว้างครับ
ฟาร์มเพิ่นมักจังซี่ล่ะพี่น้อง งัวตะหนอกตั้งๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ท้อง 4 เดือนครับ
4 เดือนเนาะใส่พ่อใดไว้เนาะนี่
ครับ ตัวนี้ท้องฮุตตันครับ
ฮุตตัน 999 พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อ่ะ ใบหลอดมีเด้อ ผสม 21 เดือน 4 ครับพี่น้อง ได้ 4 เดือนกับอีก 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละพี่น้อง นี่ ประกันท้องเด้อเนาะครับเนาะ
ประกันท้องครับ
ประกันท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ท้องแท้
งัวตัวนี้เป็นงัวท้องแรก
นี่พี่น้อง โอ้ เป็นงัวตะหนอกตั้งพี่น้อง ก็คือตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
ผมประกันตำหนิให้
ประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง
สอนประกันตำหนิทุกอย่าง
โอ้ ครับ เบิ่งพี่น้อง แผ่นหลังเพิ่น ท้ายเพิ่นนี่สวยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กกหางกะใหญ่ หางแฮงงามพี่น้อง ตัวนี้ เอานี่ ตำหนิบ่มีครับ ความสูง 148 บวก เป็นสาวท้องแรกครับ ตัวสุดท้ายนี่ฮ้องไว้หลายปานใดหนอ
ตัวนี้ฮ้องไว้ 64,500 ครับ
พี่น้อง 64,000 กับ 500 เด้อพี่น้องเด้อ ราคา
แบบพอฟังกันไปเลย
ราคาเปิดนี่ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้
โทรมาคุยกันครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง ก็คือราคา
เปิดแบงค์แล้วล่ะครับ เปิดเบิดคอกแล้วมื้อนี้
<laughs>
หาเงินใส่ปุ๋ยพี่น้อง
ราคาฮ้องไว้นี่ให้พี่น้องต่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าปึ๊บปั๊บต่อบ่ได้ เพิ่นต่อ เพิ่นให้ต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาคุย โทรมาเล่นนำเพิ่น เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการติดต่อทางเบอร์โทร แล้วก็ทางเฟซบุ๊กของเจ้าของคอกไว้อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ 64,500 เนาะ
ครับผม
สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ สาวท้องแรก ใส่คุดตัน 999 ไว้ ใบหลอดเอกสารครบครับ นี่ ท้องได้ 4 เดือนกับอีก 2-3 มื้อครับพี่น้อง เพิ่นประกันท้องให้ครับ โอ้ เบิ่งยืนจังซี่ เบิ่งพี่น้อง พับๆ ย่นๆ เลยพี่น้อง นี่ ถือว่าสวยงามครับ มีนี่ มีงัวท้องมาให้พี่น้องเลือกห้าโตเด้อ เอ้ย สามโตเด้อ โทษทีครับพี่น้อง นี่ ประกันท้องนี่ สามโตนี่ครับพี่น้อง นี่ กินอิ่มแล้วก็นอนครับ ตัวนี้แยกลูก แดง
ๆ แล้วก็แม่สาวน้อย
แล้วก็แม่สาวน้อยนี่ครับ ตัวนี้ยืนสวยๆ งามๆ นี่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจังได๋ขอรายละเอียดการติดต่อไว้แน่ๆ เบอร์โทรก็ได้
เบอร์โทรผมนะครับ 064
ครับผม
760 0981 ครับ
ครับผม แล้วก็มีเฟซบุ๊กเนาะ
ครับผม เดี๋ยวให้ Naihoi แปะไว้
เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดของเฟซบุ๊กของเพิ่นไว้อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณที่ให้มาเล่นนำครับพี่น้อง
มักโทรมาคุยครับพี่น้อง
ครับผม
บ่มาซื้อก็มาต่อมาคุยกันครับ
ก็คือผู้ใดผ่านมาเนาะ เส้นศรีสะเกษวังหินก็แวะเข้ามาเบิ่งได้พี่น้อง บ้านดงยาง ตำบลธาตุ อำเภอวังหินครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
อันดับแรกขอบคุณเจ้าของงัวครับ น้ากุ้งครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่าราคางัวท้อง แล้วก็ความสูงประมาณนี้ ผมว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อ ในส่วนตัวของผมนะ แต่ว่าผู้ใดสิว่าถูกสิว่าแพง ก็อยู่กับดุลพินิจของผู้ซื้ออีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจังได๋มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ